เออ ปุตตกามโม ละเพ ปุตตังธนากามโม ละเพธนา เอ ทิ กายกายายะ เท วนัง เอทิกายยายายะเทวนังปิยตังสุตวา อิติปิโส ภะคะวา ยะมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อะระหังสุขตู นะโม พุทธา ยะ กุเว แล้วโยกทัพโยธามามากลายพลพรรคมากมายสมศักดิ์เส รวมพลังพ้นมาอ่านดูมากมีอยากสีอยากซาลูกทูลเออเออเออ เวีย ลมพลังหนมารพญาจักรอสุราผู้พิทักษ์ได้เวหาขอเชิญพระองค์ผู้ศักดา เสด็จลงมาอำนวย พร เวสพุสยขพันตา <laughs> นมัสการท่านทัตรสขอพระองค์พระสุรสายเชิญมหาราชเกรียงไกรจะอยู่ที่ใดข้าเชิญมานมัสการพระทรงเดชจงพิเชษว่าเถิดนากราบดวงแก้วแววสักดาเสด็จลงมาอำนวยพรท่านท้าววิรุณหกจงภูมิภาคและสโมสรวิรุณปากพอเอ้ยพองามอ่อนขอพระพรวรบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณภูมิภาคกระไรอาขอพระองค์ผู้ฤทธิ์เดชเดชาเสด็จลงมาอำนวยพรพระพิราบทุกองค์ให้สวยสมสมุสรกราบพระบาทเรืองฤทธิโรธขอพระพรเสด็จมา เชิญพระองค์พระยายักษ์พระไพราวะพอจ้าพระไพราวีทีวีมาลูกไหววันทาอำนวยพรบรมครูพระยายักษ์ทุกพระองค์ให้สวยสมจงสโมสรกราบพระบาทเรืองฤทธิรอขอพระพรวรบูชาเชิญเสืออากาศอะไรเมนางสัมมานักขา พระยาปิปีกีโลกาเชิญลงมาอำนวยพรพระยายักษ์ทุกพระองค์ประสงค์เดชจงได้พิชิตและสโมสรเชิญเถิดองค์พ่องามงอดลูกขอพรเสด็จ มา เชิญพอแล้วเออ วิสะพุสะยะขะพันตา ท้าวเวสสุวรรณโด
อันเชิญราชาพระยายักษ์จงมาปกปักรักษาขอพระพรองค์อสุราให้เสด็จลงมา อำนวยพร พระยาอสุรพักษ์จอบเทวาพระยายักษ์ห้าร้อยไร่แห่งบางระกำพิษณุโลก อสุรพักษ์จอบเทวา
นมัสการพระองค์พระรุ่งฤทธิ์ผู้พิชิตและสโมสรเชิญเถิดแม่แก้วงามงอนลูกวิงวอนเสด็จมาแม่พี่เสืออากาศตะไรลูกนิวรณ์กระไรอาแม่สมานาอากา ลูกบูชาพระองค์พี่เสืออับซ้อนลูกวิงวอนในสวยโสแม่ก็จงลงให้สวยสมลงมาเชิญเถิดแม่สีแม่สีพนมจันทร์แม่ยักษ์ กะวายเรื่องเดชเดชดีชาลูกบูชาอำนวยพร เชิญพอแล้ว เชิญแล้วองค์พ่อท่านท้าวพันตาพระยาพันวัง
ไหว้เท้าจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ เสด็จมาช่วยดำรงปกปักและรักษาคุ้มครองทั้งสี่ทิศใหญ่แปดทิศย่อย อำนวยอวยชัย เชิญเสด็จมา ไหว้พระยาอสุรพงศ์ขอพระองค์เสด็จนากราบประดมลูกวอนมาให้เสด็จลงมา อำนวยชัย ขอพระองค์จงได้โปรดอำนวยอวยชัย เสด็จมาอำนวย พระพรอันศักดิ์สิทธิ์ณกาลบัดนี้ บรรเลงคุกภาครับพ่อท้าวเวสสุวรรณหอกองสถาน
อุ้ย มหาราช มหาราช มหาราชผู้ทรงฤทธิ์ สถิตดังเมนเด่นสวรรค์ วิมานทิมพลี บัดนี้เชิญ เชิญพระองค์สู่ดังสถาน นมัสการต่อพระบารมี พระผู้ทรงมี เมตตาและกรุณา ทรงพระนามท่านท้าวท่านอรสวิรณหกวิรณปากท่านท้าวเวสสุวรรณ อีกทั้งพระบิราพระไพราวะพระไพราวี เชิญ เชิ
ยักขะ พันตา ไหวพ่อท้าวเวสสุวรรณหอกองสถาน ซึ่งเป็นองค์ บรมครูใหญ่ เสด็จมา ไหวอสุรพักษ์จอมเทวาอสุรีอสุรา แห่งห้าลอยไล่ เชิญพระองค์เสด็จมาปัดเป่าทำลายล้าง ระงับยับยั้งอาเพศเหตุร้ายอปีจันไรสิ่งใดไม่เป็นมงคลจงประสนาการด้วยเถิด เสมอ มาน ขอพระองค์ณบัดนี้ ข้าจะไหว้ ท้าวไทย อสุรา เชื้อสายวงวานยักษา สุริศรี เชิญเราภรยายักษ์ เทพเจ้าจอมบุรี อัญชรีประกาศกล้องขึ้นบูชา ไหว้ท้าวเวสสุวรรณผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ทรงฤทธิ์จงมาปกป้องเหนือหัว ขอครูท้าวเวสสุวรรณ จงคุ้มตัว ใครทำชั่วจงลงทันมาทันที ยักขะ พันตา ออก ต้นร่าย ปลายเชือ อิมังพุทธังองค์พระพิราทังขอเอหิจงมา อิมังธัมมังองค์พระพิราทังขอเอหิจงมาตติยปิอิมังสังฆังองค์พระพิราทังขอเอหิจงมา สุขะ สุขะชัยยะชัยยะลาภะราภะ สัพพธรรมาสัมปติชามิ พุทโธสวัสดีมีชัยธัมโมสวัสดีมีชัย สังโฆสวัสดีมีชัย สุขะสุขะชยะชยะราภะ ราภะสัพพธรรมาสัมปติชามิ ไหวอสุรพักษ์ จอมเทวา กราบบูชาเทพไทยเทวดาทุกพระองค์ อสุรีอสุราจงได้โปรดอำนวยอวยชัย ประทานพรณการบัดนี้
ใช
ด้วยเถิด พระเจ้าข้า
่
เฮียค่ะฮะตา เสด็จมาประทานพรณการบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ข้าแต่อสุรพักษ์จอมเทวาเหล่าภรยายักษ์ ไหว้เทวดาผู้ปกปักรักษา แห่งบ้านกุราบราชันเชิญนมัสการ ประทานพรณการบัดนี้ด้วยเถิดพระเจ้าข้า